อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta Genetic คุณผู้ชมครับ มีน้องๆหลายท่านมากเลยครับที่ส่งข้อความมาหาผมนะครับว่า พี่บางที่ทำคลิปไปในส่วนของยารักษาโรคนะครับ ใจโลกาดคุณผู้ชมหลายๆท่าน หาซื้อไม่ได้ครับก็ถ้าท่านใดนะครับหาซื้อไม่ได้ก็เดี๋ยว ติดต่อผมได้เพราะว่าหลายๆท่านก็คือ <coughs> มันไม่มีที่ซื้อคุณผู้ชมแต่คือของผมมีแหล่งซื้อนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของพารานะครับก็180 บาทนะครับต่อ1ขวด แต่ถ้ามีฟาร์มมีเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นฟาร์มใหญ่ๆเงี้ยขวดหนึ่งผมใช้เกือบปีนะ แต่ถ้าเป็น home breed ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมใช้แล้วลืมเลยครับเป็นยาที่รักษาได้ดีจริงๆตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ให้ลองดู <coughs> นี่ราคาอยู่ตรงนี้นะครับสีแดงๆตรงนี้180 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าสั่งกับผมนะก็280รวมส่งนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะใครหาไม่ได้แล้วก็ในส่วนของวิธีการใช้ยา คำนวณยายังไงก็เดี๋ยวผมมีวิธีแนะนำให้นะครับเป็นยาตัวหนึ่งที่ดีควรมีติดฟาร์มไว้จริงๆยาปฏิชีวนะตัวเดียวที่ผมใช้ในฟาร์มคือตัวนี้นะครับคุณผู้ชม อันไหนที่หาไม่ได้นะครับติดต่อมานะอันนี้โอเคคุยแอดมินตื้อแอดมินละบอกแอดมินช่วยหน่อย <laughs> เพราะว่าหลายๆท่านหาไม่ได้ก็เห็นใจนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น home breed เนี่ยผมบอกเลยว่า ขวดเดียวใช้มา2 ปีถ้าบอกไม่เยอะนะขนาดผมฟาร์มปลาเยอะขนาดนี้ก็คือเราดูแลดีด้วยนะไม่ใช่มันต้องป่วยตลอดคือผมใช้ขวดหนึ่งเป็นปีอะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นยาที่รักษาอยู่เลยอ่ะกลับมาที่ในส่วนของTG-Betta Genetic คืนนี้ผมมีอัปเดต ปลาเวอร์ชั่นใหม่ๆสวยๆคุณผู้ชม ในพาราเบาๆ EP เท่าไหร่คุณวันนี้ 48 อ่ะ EP 48คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ EP 48 นะครับว่าผมมีอะไรมาแบ่งปันคุณผู้ชมบ้างเอามาให้พอหายคิดถึงครับ แล้ว <coughs> ก็อย่าลืมคุณผู้ชมครับในส่วนของนี้นะจะโอกาสท่านใดหาซื้อไม่ได้นะครับลองซื้อเองก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องมาเสียค่าส่งเนาะแต่ถ้าซื้อไม่ได้ก็ติดต่อมานะครับยาตัวนี้ดีมากๆแนะนำเลยถ้าเขาเรียกอะไรถ้าปลาป่วยปลามีปัญหาเรื่องไฟลำทุ่งไฟลำทุ่งนะครับเอาอยู่หมดเลยยิ่งโปรโซยิ่งอีกด้วย รักษาภายใน24 ชั่วโมงรู้เรื่องครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ผมมีปลาสวยๆยังไงมาแบ่งคุณผู้ชมบ้างไปดูกัน
มาดูที่ number 1ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารและ copper คุณผู้ชม อันนี้เป็นชุดใหม่ที่คัดขึ้นมานะครับ นี่ตัวนี้มีทั้งกลิ่นอายความเป็น yellow base ด้วยครับคุณผู้ชมแล้วก็หางมีกลิ่นอายความเป็น cop ครับ ลูกชายโชว์ของให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ แล้วก็มีเป็น pied ดำเริ่มเร็วไซส์ 1.3 กว่าๆแล้วครับคุณผู้ชมตัวนี้ pattern หางมีกลิ่นอายความเป็น cop แบบเป็น blue ทั้งแผงเลยครับคุณผู้ชม โอ้ใบแสงดีจริงๆครับตัวนี้ blackhead ด้วยครับ น้องยังตื่นเพิ่งคัดขึ้นมานะคุณผู้ชมคัดขึ้นมาวันนี้เลยครับแล้วก็มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมเลยครับน้องอาจจะยังกลางไม่ค่อยดีนะครับ มีกลิ่นทั้งความเป็น metallic ด้วยความเป็น copper ด้วยแล้วก็ pied ดำเป็นอวตารครับตัวนี้220ครับ number 1ครับ <coughs> มาดูต่อที่ number 2บ้างครับผู้ชมครับคอกเดียวกันครับคุณผู้ชม pattern number 2ครับดูตัวนี้เป็นลายตุ๊กแกแล้วมีกลิ่นอายความเป็น cop pattern คล้ายๆกันเลยครับรูปแบบคอกนี้คุณผู้ชม แล้วก็ pied ดำเดินได้ดีจริงๆครับแต้มเหงือก แต้มตาแต้มหัวเลยครับตัวนี้โอ้โหสวย ไซส์เดียวกันครับ 1.3 กว่าครับ220ครับ number 2ครับ ไปดูต่อ number 3บ้างแอดมินครับ <coughs> ยังอยู่ในคอกเดียวกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ มีกลิ่นอายความเป็น metallic มีกลิ่นอายความเป็น cop มีกลิ่นอายความเป็นมอมแมม pied ดำแล้วก็ signature หางยังคงเหมือนกันนะครับ ที่ในส่วนของที่ยังเป็น star tail ครับคุณผู้ชมเป็นอิทธิพลมาจากครับน้องตัวนี้ชั้นจุด4แล้วครับ ลายตุ๊กแกเริ่มเดินแล้วนะครับเริ่มเดินบน body แล้วนะครับตัวนี้ หาง C-shape เลยครับ220ครับ number 3ครับ มาดูต่อ number 4คอกเดียวกันครับวันนี้ยกแผงมาให้เลยครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งสไตล์คอกนี้จะเป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม pattern ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ชั้น 1.3 กว่าๆครับตรงนี้หางอลังการเลยครับเก็บเดี่ยวด้วยครับคุณผู้ชมดูเครื่องน้องครับ บันเทิงเริงใจครับตัวนี้ ดูสีสันครับ
เอาให้น้องขึ้นมาก่อนสิ
220 number 4แอดมินบอกให้น้องขึ้นมาหน่อยลูกชายโชว์หน่อยทำตามที่คุณแอดมินบอกหน่อยครับ แล้วก็ที่ผมชอบเครื่องนะผมชอบเครื่องน้องมากตัวนี้ครับ แล้วก็หาง C-shape กระโดง mohawk เลยครับตัวนี้คุณผู้ชมครับ มาดูต่อ number 5ครับคอกเดียวกันครับผู้ชมวันนี้ยกคอกมาให้ผู้ชมเลยครับจะได้เห็น pattern หลากหลายด้วยในการจ่ายคอกนี้คุณผู้ชม ก็จะหนักไปที่ pied ดำนะแล้วก็ base ทั้งเดินมีทั้ง red base ด้วยเป็น orange ด้วยแล้วก็ที่เป็นในส่วนของ yellow base ด้วยครับครบเลยครับอันนี้ก็คอกเดียวกันชั้นจุด4จะเห็นได้ว่า signature ของเขายังมีกลิ่นอายความเป็น star tail นะครับหางมีกลิ่นอายความเป็น cop นะครับคุณผู้ชม220ครับ <coughs> มาดูต่อที่ number 5บ้างคอกเดียวกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
มันหก
นี่ number 6ครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น pied ดำ base เป็น yellow ครับ
นี่ก็ขับได้อยู่แล้วนะ
ก็จะมีความหลากหลายแบบนี้ครับนี่ยกคอกมาให้เลยครับตรงนี้เป็น pied ดำเดินได้ดีมากเพราะอันนี้ผมชอบคือมีความเป็น pied ดำคุณผู้ชมครับ220ครับ มาดูต่อที่ number 7บ้างครับคุณผู้ชมคอกเดียวกันอยู่ครับตัวนี้อันนี้น้อง0.3นะครับอันนี้เป็นน้องเล็กนะครับเพิ่งคัดขึ้นมา น้องเล็กอยู่ครับอันนี้มุฟรี active ดีนะ pattern จะเป็นคล้ายๆนี้รูปแบบเดียวกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะตัวนี้ตัวเล็กหน่อย180แต่ตัวนี้เสน่ห์ของเขาคือจะมีในส่วนของ red dot นะครับ ที่ฟินนะที่ชายน้ำก็จะมีเป็น pattern แดงเดินสวยครับตัวนี้ มาดู number 8ครับ8ตัวนี้คอกเดียวกันหมดนะคุณผู้ชมมาดู number 8บ้าง pattern จะคล้ายๆกันก็คือมีความกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาอิทธิพลมาจาก metallic แล้วก็ copper size 1.3 ไปปลายนะครับจะถึงจุด4นะครับตัวนี้สวย เอาไป180พอครับตัวนี้ อ่ะมาดูต่อในส่วนของ number 9บ้างตัวนี้เป็น matte metallic ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ pattern สวยๆเป็น ในส่วนของใครชอบชมพูอมม่วงนะครับ ในการเดินเคลือบบนเกล็ดอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีตาโจสีดำด้วยโอ้โหตัวนี้เครื่องสวยครับ180ครับ number 9คุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 10บ้างครับ เดี๋ยวผมเปิดวิธีการก่อนครับคุณผู้ชมสักครู่ครับ
ไอ้เวิร์บอกว่ามันจะเกิด
วันนี้มีคัดมาให้หลากหลาย มีน้องเพศเมียมาให้ด้วยครับ มาดู number 10ครับแอดมิน number 10ตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมพัฒนาพาโล copper ครับ
มีเมียกี่คน
ลูกชายหันไปหาเบอร์ 11 หันไปหาเบอร์10หน่อยลูก
ถามว่ามีเมียกี่คนเขาบอก
อย่าให้น้องเหงาอยู่ฝั่งซ้ายลูกชาย
เขาก็ยิ้มเลยนะ ไอ้อ้วนบอก เออตอบไม่ถูกนะเขารู้นะ
มาแล้วครับเจอกันแล้วครับ
ก็มีหลายคนอยู่ครับแต่ก็ไม่ได้จดทะเบียน
ตัวนี้ก็คือมีกลิ่นอายความเป็น metallic มีกลิ่นอายความเป็น copper น้องไม่ค่อยกลางใช่ไหม จัดไป100พอ number 10ไปดูต่อที่บ้านท่านน้องกันขึ้นมานะตัวนี้ number 11ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เป็น pattern ลายไฟเลยครับ
เนี่ยปากกับนาย
pattern ดำลายไฟครับคุณผู้ชม
ต้องทะเลาะกับนาย
นี่โอ้ย base เป็น yellow นะครับ
ทะเลาะกับนายเพราะปากคือปากไม่ใช่ปากไม่ดีพูดถึงว่าปากดี
140 ครับ number 11ไซส์ 1.3 กว่าๆครับ
แต่ปากตรงไปว่า
มาดูต่อที่ number 12 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้น้อง
ทะเลาะกับนาย
number 12เป็นปลาเด็กดาวรุ่ง multicolor metallic ครับคุณผู้ชม
ไอ้อ้วนหัวเราะกากเลยบอกกูด่านายมาตลอด
พาริพาโล copper ตัวนี้ body สวยมากครับแล้วก็หาง C shape เลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
แต่ละช็อตเนี่ยโอ้ โห แล้วเขาบอกว่าเรื่องที่
ดูคุณผู้ชมดูชอบมากผมชอบ
ทะเลาะกันเรื่องที่
body อย่างนี้มากทรงปลาป่าเลยครับตัวนี้
แม่อยู่ แม่ตาย
ทรง body ยาวๆอย่างนี้แล้วหางอลังการแบบนี้ครับ280ครับ number 12ครับคุณผู้ชมน้องไซส์3กว่าๆแล้วครับ มาดูต่อที่ number 13บ้างคอกเดียวกับ number 12นะคุณผู้ชม pattern คล้ายๆกันครับตัวนี้ น้องเพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันนะอันนี้คือเป็นที่เพิ่งคัดน้องขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชม
ทะเลาะกับทิ้งที่เขาพูดอะถูก
อาจจะยังไม่ค่อยกลางดีนะครับ
แต่ตอนนี้มาก็คือแบบ
คัดมาแบ่งคัดหัวบอดมาแบ่งให้ครับตัวนี้ pattern หลากหลายสีสวยมากครับคุณผู้ชมดูดิ
แต่เขาบอกว่าทะเลาะกัน
มีความเป็นกลุ่มเกาะเป็น metallic ครับ เป็นแต้มเป็นมุกกระจายเกาะทั้งในส่วนของกระโดงหางและชายน้ำด้วยครับตัวนี้
ธรรมดาพูดแบบว่า
220ครับ number 13ครับ มาดูน้องเพศเมียบ้างครับวันนี้ครับคุณผู้ชมมาดูต่อที่ number 14ครับ multi metallic พัฒนาจากพันร่วมกับอวตารน้องเป็นเด็กอยู่นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ไซส์ 1.2 ไปปลาย 1.3 ต้นๆแต่มีของเรียบร้อยแล้วครับ มุกเม็ดเริ่มเดิน base เป็น yellow นะครับตัวนี้
แล้วยังไง
น้องเพิ่งคัดขึ้นมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมนี่
จบยังไงมันก็มาเรื่อย
สวยนะตัวนี้อนาคตผมว่าดีมากครับเป็นเกรดแม่ปลาที่ใช้พัฒนาสายพันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
ๆเขาบอกว่า
ใครมองหาแม่พันธุ์ดีๆแม่พันธุ์สาวดาวรุ่งครับตัวนี้ผมแนะนำครับเม็ดมุกหลายตุ๊กแกเดินได้ครึ่งโตแล้วครับ
เนี่ย เกี่ยว
<coughs> มุกดี active ดีนะครับตัวนี้
เสียแล้วผมทำเรื่องไม้
280ครับ number 14ครับ มาดูต่อที่ number 15บ้างครับอันนี้คอกเดียวกับ number 14นะคุณผู้ชมครับตัวนี้ multi metallic ครับ black multicolor ครับแล้วก็ copper คุณผู้ชมแล้วก็อวตารครับพัฒนา breed ด้วยกันครับตัวนี้ ตัวนี้น้องใช้ 1.3 กว่าๆจะถึงจุด4แล้วครับลายตุ๊กแกมีเริ่มเดินขึ้นมาบน
ติด
body นะครับคุณผู้ชม
ไปเรื่อยๆอย่างนี้
น้องเพชรเมียนะครับตัวนี้ของบีดนะครับผมขุนไข่ไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ถึงว่ารวยมากมายอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเขาน่าจะคือเขาพูดว่าไม่รวย
220 number 15มาดูต่อที่
ไม่ได้
number 16บ้างครับคุณผู้ชม
ใช้เงินเพราะเราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรแบบ
เป็น multi metallic ครับ
เขา
พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้
หา
ก็จะมีเกาะมีเกล็ดมีมุกเกล็ดเริ่มแกะเริ่มเดินลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับ number 16ไซส์ 1.3 คุณผู้ชม สีสันคงไว้ซึ่ง multi metallic ครับในการแกะอวตารพยายามไปแกะเกล็ดให้มันลอกออกเป็นลายตุ๊กแกนะครับคุณผู้ชม ไปย้ำกับอวตารอีกทีนึงครับตัวนี้ น่าจะสนุกครับ 220 number 16 มาดูต่อ number 17 บ้างครับคอกเดียวกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
ผมก็บอกว่า
multi metallic พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารนะคุณผู้ชม แล้วก็มีบัตรลาย copper มาแจมบริครับ
เรา
สาย1.3 ไปปลายจะถึง 1.4 แล้วครับตัวนี้ 220 ครับ
วิ่ง
มาดูต่อที่ number 18 คอกเดียวกันครับ ตัวนี้เป็น steel blue เลยครับคุณผู้ชม เม็ดลายตุ๊กแกก็เริ่มเดินนะ
บ้าน
เริ่มแกะครับอิทธิพลในส่วนของ metallic นี่ค่อนข้างที่จะเยอะ
ไม่ได้อะไร
อวตารก็พยายามไปแกะเกล็ดให้เป็นลายตุ๊กแกนะครับนี่ก็เริ่มเดินเริ่ม crack นะครับ
ดี
อันนี้หนึ่งเวอร์ชันนะที่คัดมาแบ่งคุณผู้ชมครับค่อยๆเดินแล้วพัฒนาไปด้วยกันถ้าชอบสายเดียวกันครับ สามารถเอาไปพัฒนาที่บ้านท่านได้ มาดูต่อที่ number 19 วันนี้ผมเอามาให้ดูยกคอกเลยครับคุณผู้ชมดู pattern ที่หลากหลายครับเช่นเดียวกันตัวนี้เราตุ๊กแกเริ่มเดินดีนะบางตัวแล้วก็ตัวนี้หางสีเช็คด้วยครับไซส์1.3 กว่า number 19คุณผู้ชม นี่ตัวนี้สวยครับ นะเป็นเกาะเป็นเกล็ดแล้วก็มีพายดำเป็นหนึ่งสไตล์ที่ ผมหลงไหลนะครับปลา pattern นี้ก็พยายามมุ่งมั่นพัฒนาครับคุณผู้ชม มาดูต่อ number 20 คอกเดียวกันครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น pastel ครับตัวนี้ยังไม่เป็น dot ครับ ยังอยู่ในคอกเดียวกันแต่กินไอคอนเป็น cop เป็น metallic ขึ้นมาโชว์ on screen เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ในการเน้นย้ำของผมต่อไปก็เดินต่อในส่วนของที่พัฒนากับอวตารขึ้นไปเพราะต้องการให้มันเป็น dot เป็นลายตุ๊กแกมากขึ้นครับ
อะไร
120 พอครับตัวนี้อ่ะ
ไซส์อะไร
3.4 ครับ มาดูต่อ number 21 บ้างครับคุณผู้ชมเปลี่ยนจากตัวนู้นมามาดู multi metallic บ้างตัวนี้ใครชอบ multi metallic เป็นไซ orange base ซับด้วย yellow base ครับคุณผู้ชม จะเห็นว่าชายน้ำจะมี pattern เหลืองเข้ามาซับเข้ามาแจมโอ้โหตัวนี้มีเสน่ห์เหลือเกินครับ ไซส์ 1.3 ไปปลาย 1.4 ต้น body สวยมากคุณผู้ชมติ้ง body ปลาต้องอย่างนี้ครับ โอ้ชอบ body มากทรงยาวๆแล้วหน้างุ้มลงเล็กน้อยครับตัวนี้สวยมาก
เกียบยาว
และกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาหมดเลยครับ
เมื่อกี้ผมมา
number 21 ครับ
นั่งมาจะบอก
multi metallic ครับคุณผู้ชมครับ
เรานั่งบ้าน
280 ครับ
เลยนั่งบ้านผม
มาดูต่อที่ number 22 ครับคุณผู้ชม Yellow Galaxy มาจากคอก multi metallic เช่นเดียวกันครับ
แล้วเขาอยู่ไม้ก็ขอ
ใครชอบสายเหลืองเหลือง pattern แบบนี้เหลืองฉ่ำๆนะคุณผู้ชม เป็นตัวเป็น Yellow Galaxy ครับ number 22 เอาไป 100 พอ โอเคคุณผู้ชม EP นี้เอาไว้เท่านี้เอามาให้พอหายคิดถึงครับคุณผู้ชม
ถามกันไหนเหี้ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ให้เราซื้อให้กิน แล้วทุกวันที่เขาจะมาเนี่ยเก่าพูดแล้ว
เดี๋ยวนะแอดมิน ยาแกโรกัดของแอดมินอยู่ตรงไหนครับ
เราก็คุยกันหลังว่าเฮ้ยที่
อยู่ข้างหลังนะคะ
อยู่ข้างหลังเดี๋ยวแอดมินแป๊บนึงแอดมินคุยกับผู้ชมไปก่อนนะขอเวลาแป๊บเดียวแอดมินคุยกับผู้ชมไปก่อน
หายไปไหนซื้อ เราต้อง เราคนกินเฮ้ยเหี้ยเรากินคนเดียว
ยาแกโรกัดมันข้างบ้านของผมหน่อย
เขาก็พูดบอกเรากินคนเดียวก็ต้องซื้อให้มันกินเนี่ย
เดี๋ยวนะก่อนจบไลฟ์ผมก่อนจบคลิปผมขออนุญาต present เกี่ยวเรื่องยานิดหนึ่งมีถามมาเยอะมากเลยครับ
กิน อะไรก็เราซื้อ ถ่ายวะ
แอดมินตรงไหนครับ
มันมีไม่มีเหรอ
เจอแล้วครับ อ่ะนี่อันนี้ขยับมาเรื่อยๆ
แต่หาปลาไม่เจอ
เดี๋ยวนะมีถามมาเยอะครับที่สุดแล้วก็คือผมก็โอเคก็พยายามคุยกับแอดมินว่า ลูกค้าหลายๆท่านนะครับในส่วนของที่หาไม่ได้นะอยากจะดูการแอดมินค่อยๆสาดมา
มันทำให้เราซื้อให้กิน
ค่อยๆสาดแผนกล้องมาครับอ่ะมาดูที่ตัวยาตัวนี้คุณผู้ชม
มันน่าเกลียด
แล้วมานั่งเล่นโทรศัพท์เรื่อย
ใจโลกาตัวนี้นะครับลองหาดูนะเป็นยาตัวหนึ่งที่ผมใช้ในฟาร์มเป็นยาตัวเดียวนะครับ ที่ผมใช้ในฟาร์มนะตัวนี้อ่ะอยู่ใกล้ๆไฟดีกว่าครับแอดมินได้เห็นชัด
เดี๋ยวมันก็จะกระเป๋าก็จะ
ตัวนี้เป็นยาใจโลกาตัวนี้ประมาณ1ลิตรนะ1กิโลนะครับ
ตอนที่ตอนคว้าบุหรี่
คือถ้าเป็นปลา home breed หรือว่าที่อยู่ใช้
แรง
home breed นะตัวนี้คือใช้เป็นปีเลยผมบอกให้แล้วผมใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นยาตัวนี้มันครอบคลุมเลยครับ
นี้
และรักษาดีมากเลยแนะนำให้ผู้ชมและหลายท่านบอกว่าหาซื้อไม่ได้
หมดยัง มันจะขยับไปตลอด
ก็ถ้าใครหาซื้อไม่ได้มาติดต่อผมนะครับตัวนี้
รอกำลังมา ผมฟ้าดูด
ราคาในส่วนของที่เขาขายอยู่ตรงนี้แอดมินมองเห็นราคาไหม
เห็นค่ะ
180นะ
เราไม่เอา
เพราะฉะนั้นก็คือ280รวมส่งนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ถ้าเป็นยาจาโรกาตัวนี้นะ
ยิ่งอยู่
เรื่องอัตราการใช้ในการคำนวณคุณจะใช้บ่อกี่ลิตรยังไงรักษายังไงและการเริ่มปลาเป็นยังไงก็ปรึกษาผมได้ตลอดในการใช้ของดีแนะนำต่อถ้าหาซื้อได้ก็แถวบ้านครับคุณผู้ชมก็หาซื้อได้เลยไม่ต้องเสียค่าส่งแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้หลายๆท่านหาซื้อไม่ได้จริงๆวันนี้ก็คุยแอดมินว่าอ่ะโอเค ก็ support ลูกค้าไปนะครับวันนี้ก็มีแอดมินสต็อกมาให้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมใครอยากได้ contact มา
ซื้อมา
ขวดเดียวถ้าเป็น home breed ใช้ได้3ปีผมบอก
เออ ไม่มีเลย
<laughs> คุ้มมากคุ้มจริงๆอยากลองดูโอเคคุณผู้ชม EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับผู้ชมครับแล้วก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับอันนี้ EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
3-4 วันก็มี